ของเราเนี่ยโอ้ยนะหลากหลายมากเลยวันนี้คึกคักจริงๆโดยเฉพาะวงการลูกทุ่งก็ไม่น้อยหน้าใครเหมือนกันนะคะเดี๋ยวพาไปย้อนดูละกันบอกเลยว่าคนลูกทุ่งเนี่ยเขาหน้าตาดีตั้งแต่เด็กเหมือนกันนะ
ค่ะ อืม
อ่ะคนแรกเลยดีกว่าค่ะต่ายอรไทยนี่คนนี้เลยพี่ต่ายอรไทยเริ่มกันที่คนนี้ก่อนเลยคุณผู้ชมค่ะอ่ะดูซิคนนี้บอกเลยว่ามาสวยเด่นเลยพี่ต่ายอรไทยนะคะอ่ะดอกหญ้าในป่าปูนต่ายอรไทยนั่นเองคุณผู้ชมค่ะขึ้นภาพเปรียบเทียบมานิดนึงละกันดูซะหน่อย
อ่า ค่ะ เออ
โอ้โห
โอ้โห เหมือนเพิ่งผ่านมาไม่กี่วันเองค่ะพี่
ถ้าเจอตอนนั้นดิฉันก็จำไม่ได้นะ
ยิ้มหยอกหยอก
เออ
ยิ้มแบบหวานๆแบบนี้มาเลย
ดูเป็นเด็กซนๆนะตอนเด็กอ่ะดิฉันว่า
ใช่แต่โตมาสวยหวานนะ
ดีนะคะเสียงก็ดีด้วยค่ะอ่ะคุณผู้ชมต่อไปดีกว่า มาทายกันนะคะรูปในวัยเด็กของคนนี้เดี๋ยวก่อนนะ
คนไหนอ่ะมาเป็นกรุ๊ปเลย
มีหลายคนมากเลย
คนไหนก่อน
5สาวในภาพนี้มีลูกทุ่งสาวหญิงลีศรีจุมพลอยู่เอาคุณผู้ชมทายหน่อยว่าใคร
ดิฉันรู้และดิฉันว่าน้องคนหน้าที่ใส่ชุดลายขนมชั้นเนี่ย
ดิฉันว่าคนขวาที่ใส่ชุดส้มอะ
กระโปรงชั้นๆนี่เด่นมาเลยเสื้อขาวใช่ไหม
ถูกต้องตัวเล็กกว่าเพื่อนอ่ะคนนั้นอ่ะใช่ไหม
อ่ะคุณผู้ชมถูกต้องสีสันจัดจ้านจี๊ดจ๊าดไปเลยจ้ากระโปรงระบายไม่ใช่ใครที่ไหนพี่หญิงลีศรีจุมพลเองค่ะ
อ๋อเหรอ นี่ไง
ดูซะหน่อยนะอ่ะ
กระโปรง
<laughs>
ลีลา
เขาในวันนั้นกับชุดเขาในวันนี้เฮ้ยสีสันได้นะ
เออลดนะมันลด
ลักษณะเหมือนป้าชม้อยข้างบ้านตัดให้ด้วย
สุดยอดเลย
เป็นชั้นๆแบบนี้
ค่ะ
อ๋อ
นะคะอ่ะคุณผู้ชมต่อไปดีกว่าค่ะมาดูซิว่าสาวคนต่อไปนะคะมาดูความน่ารักวัยเด็กนิดนึงแล้วกันเป็นสาวดรัมเมเยอร์เอ้ยชุดไม่ธรรมดานะคุณผู้ชมค่ะ
อุ๊ย สวยนะตะระตัดตึงตัดตึงตัดตึงตะระตัดตึงตัดตึงตัดตึง
แต่ตึง แต่ดิฉันว่านะหลายๆบ้านจะมีภาพนี้หลายๆคนผ่านการเป็นดรัมเมเยอร์กีฬาสีของโรงเรียนมา
ค่ะ เออ อ่า
เดี๋ยว
ก่อน
ดิฉันไม่เคยดิฉันนั่งเขย่าออกเขาเรียกอะไรนะถั่วเขียวอะอยู่บนสแตนทุกทีเลย
ของคุณใช่ถั่วเขียวเลยเหรอ
เออ
พี่พลอยตอนเด็กๆฉันก็ดำๆฉันก็วิ่งไอ้นี่อยู่หิ้วเก็บบอลอยู่ไม่เคยฉันเป็นดรัมเมเยอร์ก่อนเลย
คิดว่าวิ่งกระสอบอะวิ่งกระสอบอย่างนี้ตอนเด็ก
แต่ฉันเคยเป็นนะดรัมเมเยอร์ทุกวันนี้ดั้งก็เลยหักไงไม้ดำโดนดั้ง
เอา
อ๋อ ตกลงใครเนี่ยตกลงใคร
โยนผิดนิดหนึ่ง
เออ
ใครเนี่ยใครเนี่ย
ข้าวทิพย์ธิดาดิ
โอ้
อ๋อเหรอ
นเอารูปปัจจุบันมาเปรียบเทียบหน่อยสิ
อ้าวก็สวยนะเขาโคมาได้ตั้งแต่เด็ก
อุ้ยเขาก็สวยแต่เด็กนะโตมาก็ยิ่งสวย
จริงครบเครื่องอยู่นะครบเครื่องนะคะคุณผู้ชมอ่ะต่อกันเลยดีกว่าคนนี้คุณผู้ชมทายกันหน่อยนะคะดูวัยเด็กของ3ลูกทุ่งสาวไปแล้วดิฉันขอพาไปย้อนวัยเด็กลูกทุ่งสาวหมอลำกันบ้างดีกว่านะคะคุณผู้ชมนะกับคนนี้เลยก็แล้วกันนะคะอ่ะดูซิว่าใครกัน
ค่ะ อุ๊ย
หูทายไม่ถูกเลยนะแต่ว่าดูว่าเขาสวยอะโตมาต้องแซ่บแน่นอนเลยอะ
หน้าดูลูกครึ่งลูกครึ่งอ่ะ โอ้
อ่ะทายเป็นหมอลำสุดฮิตเอวเนี่ยแบบว่าพลิ้วเลย
อุ้ยถ้าพูดมาแบบนี้ดิฉันรู้แล้วพี่
อะไร
ใครอ่ะ
ลำยองหนองหินห่าว
อ๋อเหรอถูกไหมคะ
โอ้โห แม่นอย่างกับตาเห็นถูกต้องจ้า
โอ้
สุดยอดไปเลยอ่ะ ใช่แล้วค่ะสาวน้อยเสื้อชมพูคนนี้โตมาก็เป็นลำยองน้องหินห่าว
เขาสวยแต่เด็กเลยนะ
เขาร้องเพลงอะไร
เอาผัวไปเทินเฮ้ยเอาผัวไปเทินเฮ้ยเอาผัวไปเทินวู้ว้าว
ไม่เบรกให้ด้วยนะไม่มีใครเบรกให้ด้วยนะนาทีเนี้ยมัน
ฝ่ายหญิงไปแล้วหลายคนมาขอฝ่ายชายกันบ้างดีกว่านะคุณผู้ชมดูกันดีกว่านะคะว่าคนนี้เป็นใคร
อุ้ย นูดมาเลยลูก
อุ๊ย เขาถ่ายตั้งแต่เด็กเหรอ
อันนี้ทีมงานเราเซ็นเซอร์มาให้หรือเขาเซ็นเซอร์มาเองคะ
อันนี้เราเซ็นเซอร์เองเหรอ
ใครอะลูกหนูเป็นใครคะ
ทำไมไม่เปิดมาเลยล่ะฉันก็เสียดายโอ้ย
อันนี้ วงการอะไรอ่ะวงการหมอลำด้วยเหรอ
อันนี้วงการหมอลำและวงการหมอลำลูกทุ่งแล้ว
เออ
คงเดากันไม่ถูกบอกเลยละกันเต๋าภูสิน
ค่ะ อุ้ยเอ็นด
อ๋อเหรอ
พ่อหูนุ่มเต๋าภูสินของอ้ายโอ้โหบอกเลยนะคะตอนเด็กๆหน้าบึ้งแต่พอโตมาเนี่ยอุ้ยหน้าหวานหวาน
อ่า
เดี๋ยวฉันต้องไปตามในไอจีแล้วว่าเขาเอารูปหัวใจออกหรือยังตอนนี้นะคะคุณผู้ชมค่ะต่อกันเลยดีกว่านะคะมาต่ออีกหนึ่งหนุ่มก็ละกันคนนี้บอกเลยนะคะว่าอิสรพงษ์ค่ะนี่ไปดูโครงหน้าเขาซะหน่อยตอนนั้นก็11ขวบนะ
อืม ค่ะ นี่ มุมเสยมาเลย
ก็นิดนึงตอนเด็กนะเขาแข่งขันประกวดแข่งขันมาร้องเพลงเนี่ยมาตั้งแต่เด็กเลยถือว่าเก่งนะคะปัจจุบันเนี่ยนอกจากจะเป็นนักร้องหนุ่มลูกทุ่งสุดฮอตแล้วนะคะยังรับราชการด้วยเป็นข้าราชการในกรมศิลปากรค่ะหล่อเก่งครบเครื่องจริงๆนะคะสำหรับอิสรพงษ์คนนี้
ค่ะ อืม
อุ้ยมวลขนาดนะ
ใช่ค่ะ
อุ้ยหน้าเขาเรียวเยอะเลยนะ
คุณผู้ชมค่ะ
ยังมีอีกยังมีอีก
ยังมีอีกหนึ่งหนุ่มใช่ไหม
มีอีกไหนๆมาส่งท้ายวันเด็กแล้วขอตามไปรุ่นใหญ่นิดนึงก็แล้วกันคุณผู้ชม
โอ้โห
ฮะ
ให้ทาย
อันนี้โฟคิงหรือเปล่าเนี่ย
เดี๋ยวนะนี่ใครอ่ะ
ให้ทาย
ดิฉันว่าหน้าเขามีเขาเป็นแฟนคนจนต้องทนหน่อย
ยัง ไงเขาไหน โอ้โห
พี่ไม้เหรอ
น้อง
ไม้พิรมพร
ถูกไหม ถูกเหรอ
ใช่เหรอ
ถูกต้องคนนี้ใส่ชุดนักเรียน
คนไหนอะคนไหนอะ
คนซ้ายสิใช่ไหมนี่
คน บอกแล้วมาขนาดนี้ดูเปรียบเทียบหน้ากันโอ้โหบอกเลยว่าโครงหน้าอีสานเก๋ไก๋แบบนี้ไม่เคยเปลี่ยนค่ะโครงหน้าแบบนี้เงินล้านนะจ๊ะบอกเลยว่าแซ่บ
ใช่
อ๋อ
ไหม
น่ารักทุกๆคนนะแล้วก็โตมาเนี่ยประสบความสำเร็จทุกๆคนเลยนะคะ
ใช่
ใช
ค่ะก็ถือว่าเป็น่การย้อนวัยสนุกสนุกกันละกันนะคะให้ถ่ายเล่นๆกันพี่ไมค์ก็หล่อตั้งแต่เด็กเหมือนกันนะเนี่ย
เนาะ
ถูกต้องค่ะ
ใช่อ่ะเดี๋ยวรอดูภาพเรือนขวัญตอนเด็กๆว่าจะเป็นยังไงช่วง
ถ้าเพื่อนไม่อัพดิฉันมีนะรูปเพื่อนตอนเด็กๆ
บ่ายๆของวันนี้ วายพร้อมทำลายเพื่อนเสมอ
สุดยอดมันแคปเอาไว้เร็วมาก
อ่ะ